เอาล่ะ เราชอบการต่อสู้ในอวกาศอันยิ่งใหญ่ ที่มีปืนบลัสเตอร์ยิงตัดผ่านพื้นที่มืดสนิท และระเบิดเสียงตูมตาม นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีบางสิ่งระเบิดในอวกาศที่มืดสนิท อวกาศเป็นสูญญากาศ ซึ่งหมายความว่าไม่มีออกซิเจน และออกซิเจนเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการเผาไหม้อะไรก็ตามบนโลก คุณอาจโต้แย้งว่าดวงดาวก็เผาไหม้และระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาได้ แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นความจริงเช่นกัน ดาวฤกษ์ไม่ต้องอาศัยออกซิเจน เพราะงั้นจึงไม่เผาไหม้ แต่มันมีปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์คงที่เกิดขึ้นภายใน เพราะงั้นยานอวกาศจะระเบิดได้ ก็ต่อเมื่อมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ติดตั้งอยู่ หากไม่มี เอฟเฟกต์พิเศษเพียงอย่างเดียวที่คุณจะได้เห็น คือแสงวาบสั้นๆ ที่หายไปในพริบตา ออกซิเจนเหลวซึ่งมักจะอยู่บนยานอวกาศนั้นเผาไหม้เร็วมากในสูญญากาศของอวกาศ ส่วนเรื่องเสียงตูม ออกซิเจนก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน เสียงเดินทางได้ก็ต่อเมื่อโมเลกุลของอากาศชนกัน เนื่องจากมันไม่มีอากาศในอวกาศ ฉากทั้งหมดจึงค่อนข้างเงียบสนิท แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรอก ลองนึกดูว่าดวงอาทิตย์จะมีเสียงอึกทึกแค่ไหน ถ้าเสียงเดินทางในอวกาศได้ แม้ผู้กำกับหนังไซไฟหลายคนจะอยากให้เราเชื่อแค่ไหน แต่ก็ไม่มีด้านมืดของดวงจันทร์หรอก ดาวบริวารของเราถูกล็อกกับโลกด้วยแรงไทดัน หมายความว่ามันจะหันด้านหนึ่งมาหาเราเสมอ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งจะหันออก ดวงอาทิตย์อยู่ไกลจากเรามากกว่าดวงจันทร์มาก เราทั้งสองหมุนรอบตัวเอง และทำให้ด้านนี้ร้อน ส่องสว่าง และในทางกลับกันด้วย หมายความว่าในทุกช่วงเวลาสั้นๆ ดวงจันทร์จะถูกดวงอาทิตย์ส่องสว่างจากด้านใดด้านหนึ่ง เพียงแต่เรามองไม่เห็นจากโลก แม้ว่าสิ่งต่างๆจะดูไร้น้ำหนักในอวกาศ แต่ก็มีแรงโน้มถ่วงจริงๆ อยู่ทั่วทุกที่ มันจะอ่อนลงเรื่อยๆ เมื่อคุณออกห่างจากวัตถุหนักๆ เช่นโลกของเรา แต่มันก็ยังคงมีอยู่ ในความเป็นจริงไม่มีสถานที่ไหนในจักรวาลที่ไม่ได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงของวัตถุจักรวาล ทุกสิ่งที่มีมวลก็มีแรงดึงดูดเช่นกัน ใช่ แม้แต่คุณหรือผม แต่วัตถุอวกาศมีขนาดใหญ่มากจนดึงสิ่งเล็กๆเข้าหาพวกมัน นั่นเป็นสาเหตุที่ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะโคจรรอบดวงอาทิตย์ และทั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราโคจรรอบศูนย์กลางของมันเอง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีหลุมดำมวลยวดยิ่งอยู่ที่นั่น ซึ่งหนักกว่าดวงอาทิตย์ประมาณ สี่ล้านเท่า ที่ทำให้ดวงดาวและระบบทั้งหมดไม่บินออกจากกัน พระเอกหนังของเราออกจากวงโคจรของดาวอังคารในยานอวกาศคู่ใจ และมุ่งหน้าสู่ดาวพฤหัสบดี ใบหน้าของพวกเขาเคร่งขรึมและมุ่งมั่น แม้พวกเขาจะรู้ว่ามีภัยคุกคามอะไรรออยู่ข้างหน้าก็ตาม แถบดาวเคราะห์น้อยนั่นเอง พวกเขาพุ่งฉวัดเฉวียวหลบดาวเคราะห์น้อยที่บินด้วยความเร็วมหาศาลเข้าหายาน แต่หนึ่งในนั้นก็ยังพุ่งชนยานอยู่ดี ค่อยยังชั่วที่เป็นแค่รอยขีดข่วน ในที่สุดพระเอกของเราก็ออกจากเขตอันตราย และเช็ดเหงื่อออกจากคิ้วด้วยมือสั่นเทา นี่ฟังดูคุ้นเคยแต่ห่างไกลจากความจริงมาก ดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ในแถบระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีนั้นมีน้อยมากและห่างไกลกันมากหากคุณมีโอกาสเดินทางผ่านมันคุณอาจจะไม่ได้เจอเลยแม้แต่ชิ้นเดียวมีหินอวกาศขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านก้อนบินอยู่ที่นั่นบวกลบอีกประมาณครึ่งล้านก้อนแต่อย่าลืมว่าอวกาศเป็นสถานที่กว้างใหญ่ ระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์น้อยสองดวงที่มีขนาดใหญ่คือหลายล้านกิโลเมตรเพราะงั้นการไล่ล่าในอวกาศด้วยยานสองลำที่พุ่งผ่านหินที่ลอยอยู่จึงค่อนข้างน่าเบื่อเลยล่ะ อวกาศมักถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่มืดมิดหนาวเย็นและรกร้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักบินอวกาศในหนังออกจากยานอวกาศที่ปลอดภัยของตัวเองทุกอย่างเกี่ยวกับคำอธิบายนี้ก็ไม่ผิดยกเว้นเรื่องความหนาวเย็นมันจะเป็นเรื่องจริงก็ต่อเมื่อคุณพบว่าตัวเองอยู่ในมุมที่ห่างไกลในกาแล็กซี่ของเราที่ไม่มีดาวฤกษ์อยู่ใกล้ๆเลยแต่ถ้าคุณอยู่ในวงโคจรของโลกและหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์โดยตรงอุณหภูมิในสูญญากาศของจักรวาลอาจสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียส นั่นคือเหตุผลที่ชุดอวกาศเป็นสีขาวสีนี้สะท้อนแสงได้ดีกว่าสีอื่นๆถึงอย่างนั้นอุณหภูมิที่หลังของคุณซึ่งไม่ได้สัมผัสกับรังสีดวงอาทิตย์อาจจะเป็นน้ำแข็งได้แน่ๆความร้อนไม่ได้กระจายอย่างเท่าเทียมกันในอวกาศเพราะงั้นหากคุณไม่ได้หันไปทางแหล่งความร้อนคุณก็จะหนาวสุดๆเลยล่ะ เมื่อพูดถึงดวงอาทิตย์มันก็จะมักปรากฏเป็นสีเหลืองในหนังความจริงก็คือสีที่เราเห็นจากโลกเป็นภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นโดยชั้นบรรยากาศของโลก เช่นเดียวกับท้องฟ้าสีครามในตอนกลางวันแสงจากดวงอาทิตย์กระจายไปในชั้นบรรยากาศและบิดเบี้ยวทำให้เกิดภาพหลากหลายสีในยามรุ่งสางและพลบค่ำในสุญญากาศของอวกาศไม่มีอะไรที่จะหักเหแสงได้เพราะงั้นดวงอาทิตย์จึงปรากฏตามความเป็นจริงเป็นสีขาวลูกบอลก๊าซเรืองแสงนั่นร้อนมากเลย มีแสงวาบบนท้องฟ้าตามด้วยควันเป็นทางยาวและหินอวกาศสีแดงร้อนแรงก็ตกลงสู่พื้นทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ไหม้เกรียมหลังการชน แม้ว่าควันเป็นทางยาวและหลุมจะเป็นความจริงบางส่วนแต่อุกกาบาตก็ไม่มีโอกาสที่จะร้อนขนาดนั้นในขณะที่ตกลงมา อุกกาบาตเป็นดาวเคราะห์น้อยที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกและรอดจากแรงเสียดทานจนตกลงบนพื้นผิวโลก สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยปกติเราจะไม่เห็นมันเพราะโดยปกติแล้วหินเหล่านี้มีขนาดค่อนข้างเล็กและตกลงไปในพื้นที่ที่ไม่มีคนอาศัยแต่ถึงแม้ว่าจะมีหินตกลงมาในเมืองหลุมก็อาจจะปรากฏขึ้นเนื่องจากความเร็วของอุกกาบาตไม่ใช่เพราะความร้อนพวกมันร้อนขึ้นมากเพราะแรงเสียดทานแต่ก็ไม่มากถึงขนาดจะเผาทุกอย่างบนพื้นเมื่อมันชน ถึงแม้ว่าเราอยากจะเชื่อในการสื่อสารแบบทันทีทันใดระหว่างยานอวกาศและดาวเคราะห์มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก อย่างน้อยก็ยังไม่เกิดขึ้นระบบการสื่อสารสมัยใหม่อาศัยสัญญาณวิทยุที่ค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับอวกาศอันกว้างใหญ่สัญญาณจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเดินทางไปได้หนึ่งปีแสงนับประสาอะไรกับหลายร้อยหลายพันปีแสงหากคุณต้องการส่งข้อความไปยังกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกลออกไปก็เตรียมตัวรอไปอีก สองถึงสาม พันปีได้เลยและรออีก สองถึงสาม พันปีเพื่อรับการตอบกลับ เมื่อพูดถึงเรื่องนั้น อวกาศไม่ได้แออัด และเต็มไปด้วยเหตุการณ์ เหมือนที่มักแสดงให้เห็นในหนัง ส่วนใหญ่มันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเงียบเหงา ซึ่งดาวเคราะห์ ดวงดาว และวัตถุอื่นๆ ถูกคั่นด้วยความว่างเปล่าหลายพันล้านกิโลเมตร แม้ว่าคุณจะมียานอวกาศที่เดินทางด้วยความเร็วแสงได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วคุณจะเห็นแต่ความว่างเปล่ามืดมิดที่เต็มไปด้วยดวงดาวและดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลออกไป ระยะทางนั้นมหาศาลมาก แม้จะอยู่ระหว่างวัตถุที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ดวงจันทร์ซึ่งคุณมองเห็นได้ชัดเจนในคืนฟ้าโปร่ง อยู่ห่างออกไปประมาณ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งเหมือนกับการเดินทางรอบโลกเกือบสิบรอบติดต่อกัน Drive Warp ที่บิดเบือนเวลาและอวกาศ ซึ่งพาคุณไปยังมุมที่ห่างไกลของกาแล็กซี่อื่นได้ในพริบตา และเป็นแกนหลักของหนังอวกาศ ยานอวกาศที่มีความสามารถแบบนั้นจะแสดงให้เห็นเสมอว่าสามารถเร่งความเร็วจากศูนย์ไปยังเร็วกว่าแสงได้ ตามกฎของฟิสิกส์ คนบนยานควรถูก เอ่อ กระแทกติดกับที่นั่งอย่างแรง พูดได้ชัดก็คือไม่มีใครจะรอดจากการเร่งความเร็วขนาดนั้นได้ เพราะมันมีปริมาณแรง จี มากเกินไป ที่ส่งผลต่อร่างกายมนุษย์ที่บอบบาง จนกว่าเราจะพบวิธีลดผลกระทบของการ overload เราก็ไม่อาจแม้แต่จะเริ่มคิดถึงการวาร์ปในอวกาศได้เลย น้ำไม่ใช่ทรัพยากรที่หายากและมีค่าที่สุดในจักรวาล อันที่จริงมีเมฆอวกาศขนาดมหึมา ซึ่งอยู่ห่างจากเราไปหลายล้านปีแสงที่ประกอบด้วยน้ำทั้งหมด มันมีน้ำมากพอที่จะเติมเต็มมหาสมุทรของเราได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านล้านเท่า และในดาวเคราะห์หลายดวง และแม้แต่บางดวงในระบบสุริยะของเรา ก็ดูเหมือนจะมีน้ำเหลวอยู่ ทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในอวกาศคือชีวิต และต้องมีสิ่งต่างๆมากมาย นอกจากแค่น้ำที่เป็นของเหลว กว่าที่จะทำให้ชีวิตปรากฏขึ้นได้ เรามักเห็นนักบินอวกาศออกกำลังกายในสถานีอวกาศนานาชาติ และยานอวกาศในหนังไซไฟ และนั่นก็เป็นเรื่องจริงพวกเขาต้องออกกำลังกาย แต่เหตุผลไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องการร่างกายที่แข็งแรง เพื่อทำงานในอวกาศ แต่แรงโน้มถ่วงนั้นอ่อนแอมากในอวกาศ และนักบินอวกาศไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อมากเท่าบนโลก เพราะงั้นเมื่อพวกเขากลับสู่โลก แรงโน้มถ่วงจะพุ่งเข้าใส่พวกเขาราวกับค้อนยักษ์ และร่างกายของพวกเขาก็จะรู้สึกไม่สบาย เพื่อบรรเทาผลกระทบเหล่านั้น พวกเขาจึงออกกำลังกายทุกวัน แม้จะพูดกันว่าเรามองเห็นดวงดาวนับล้านในคืนที่ดาวพราวแสง แต่จำนวนนั้นก็น้อยกว่ามาก นั่นคือประมาณ สามพัน ดวง ส่วนที่เหลือทั้งหมดเป็นวัตถุอื่นๆที่ส่องสว่าง และถูกเข้าใจผิดว่าเป็นดวงดาว เช่นดาวเคราะห์ กาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกล และแม้แต่ดาวเทียม พวกมันเพียงแค่ส่องสว่างเพราะแสงจากดาวฤกษ์ เช่นเดียวกับดวงจันทร์ และทำให้มองเห็นได้ แต่เนื่องจากมันอยู่ไกล เราจึงบอกไม่ได้ว่าพวกมันคือดาวหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ต้องยอมรับนะว่าพวกมันสวยมากจริงๆ